สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วิเคราะห์ยูฟ่า แชมป์เปียนลีกคืนนี้นะครับ ก็เมื่อคืนนี้ผมขออนุญาตเริ่มจากผลการแข่งขันยูฟ่า แชมป์เปียนลีกเมื่อคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะวิเคราะห์คู่คืนนี้ให้นะครับ ระหว่างแมนซิตี้กับสเปอร์และ ปอร์โต้กับลิเวอร์พูลนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่า แชมป์เปียนลีกเมื่อคืนนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่ายูเวนตุสนะครับเปิดบ้านแพ้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ก็ผลประตูรวมนะครับก็จะเป็นอ่ายูเวนตุสสอง อาแจ็กซ์สามนะครับอาแจ็กซ์ก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับโรนัลโดยิงให้กับอ่ายูเวนตุสก่อนในทีที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก่อนที่อ่าฟานเดอเบกนะครับจะมายิงในทีที่ สามสิบสี่ ตีเสมอให้นะครับ แล้วก็ประตูชัยมาจากเดลิกนะครับนาทีที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ก็ทำให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยพลิกล็อกนะครับเขี่ยยูเวนตุสตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายยูฟ่า แชมป์เปียนลีกในปีนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆในเกมนะครับ ก็ยูเวนตุสเองมีโอกาสยิงทั้งหมด สิบสาม ครั้ง เข้ากรอบ สาม ครั้งนะครับ ก็ครองบอล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การส่งบอล สี่ร้อยสิบ ครั้ง ความแม่นยำในการส่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็การฟาวล์ สิบสี่ ครั้ง ใบเหลือง สอง ใบเหลืองนะครับ ล้ำหน้า หนึ่ง ครั้ง เตะมุม สี่ ครั้งนะครับ ก็ได้ หนึ่ง ประตู ส่วนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ มีโอกาสยิง สิบสี่ ครั้งนะครับ แล้วก็ เข้ากรอบ สี่ ครั้งเป็น สอง ประตูนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ การครองบอล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การส่งบอล สี่ร้อยสอง ครั้ง ความแม่นยำในการส่ง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟาวล์ทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะครับ แล้วก็ล้ำหน้า สาม ครั้ง ไม่โดนใบเหลืองใบแดงนะครับ เตะมุม ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ได้ สอง ประตูนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยนะครับ ยูเวนตุสก็เริ่มกันใหม่ในปีหน้าแล้วกันนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับก็เป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ สามศูนย์ นะครับแมนยูได้ประตูชัยจากเมสซี่ สอง ประตูนะครับในทีที่ สิบหก และ ยี่สิบ นะครับก็สวยงามทั้งนั้นเลยเมสซี่จัดให้นะครับแล้วก็คูตินโญ่ในทีที่ หกสิบเอ็ด อีก หนึ่ง ลูกนะครับก็ประตูรวมนะครับเป็น สี่ศูนย์ นะครับแมนยูก็ หยุดที่รอบ แปด ทีมสุดท้ายยูฟ่า แชมป์เปียนลีกในปีนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็บาร์ซ่ามีทั้งหมดโอกาสยิงทั้งหมด สิบสาม ครั้ง เข้ากรอบ หก ครั้งนะครับ ก็เป็น สาม ประตูนะครับ เมสซี่จัดให้และคูตินโญ่นะครับ แล้วก็ครองบอล หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ การส่งบอล เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ความแม่นยำในการส่ง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟาวล์ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ใบเหลือง หนึ่ง ใบเหลืองนะครับ เตะมุม แปด ครั้งไม่ล้ำหน้านะครับ ในขณะที่แมนยูนะครับ ก็มีโอกาสยิงทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับ เข้ากรอบ สาม ครั้งไม่ได้ประตูเลยนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดก็ทำเต็มที่แล้วนะครับการครองบอล สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การส่งบอล สี่ร้อยหก ครั้ง ความแม่นยำในการส่ง แปด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟาวล์ สิบห้า ครั้ง สามล้ำหน้ากับอีก สาม เตะมุมนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แมนยูก็เสริมทัพใหม่นะครับ โซชามีการบ้านค่อนข้างเยอะนะครับ แฟนแมนยูก็เข้าใจอยู่นะครับ จะลงทุนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนโปรแกรมในคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับ สเปอร์นี่ก็ตุนไว้หนึ่งลูกนะครับ กด away goal นะครับ แต่ดูจากสถิตินะครับ โอกาสที่แมนซิตี้จะชนะสเปอร์มีถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สเปอร์มีโอกาสชนะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ความพร้อมล่าสุดของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านนะครับ ก็จะได้ เฟอร์นันดินโญ่เช็คฟิตก่อนนะครับ ก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะครับ แต่ จะได้เบเนโดซิวาลงมาทำบัญชาเกมนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วแมนซิตี้กำลังฮอตอยู่นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ต่างจากสเปอร์ครับ ความพร้อมล่าสุดของสเปอร์เนี่ยก็จะไม่มีแฮร์รี่เคนนะครับดาริอัลลี่นะครับก็น่าจะถูกเข็นลงสนามนะครับ ก็ต้องเข็นลงอะเพราะว่ามันไม่มีใครแล้วนะครับ กองหน้าตัวเป้านะครับโยเรนเต้เองเนี่ยก็ไม่น่าที่จะสู้ความเร็วของซิตี้ได้นะครับเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับแมนซิตี้นะครับ เจ้าบ้านผู้รักษาประตูเป็นแอเดอร์สันนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นลาปอตคู่กับโอตาเมนดี้นะครับ แบ็คขวาเป็นวอลเกอร์ แบ็คซ้ายเป็นดาเนโลนะครับ มิดฟิลด์โฮนิบอลนะครับ น่าจะเข็นเฟอร์นันดินโญ่ลงสนามนะครับ คู่กลางเป็นดาบิดซิลวาคู่กับเควินเดบรอยนะครับ แล้วก็ สามประสานตัวรุกนะครับ ก็เป็นเบเนโดซิลวานะครับ กุลและสเตอร์ริงนะครับ นี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนซิตี้นะครับ ส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งสเปอร์นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นฮิโกโยริสนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นฟานทองเก้นกับอันเดอร์ไวเลลนะครับ แบ็คขวาเป็นชิเปียนะครับ แบ็คซ้ายเป็นดานิโลสครับ อ่ามิดฟิลด์โฮลดิ้งบอลเนี่ยเป็นวิกเตอร์วันยาม่านะครับ คู่กลางเป็นซิโซโก้และอีริกเซนนะครับ ก็เอรี่นะครับ จะมาเป็น playmaker นะครับ เล่นคู่กับซองและลูคัสมูล่าที่กำลังฮอตอยู่นะครับเฟอร์นันโดโยรันเต้ที่กำลังฮอตก็นั่งเป็นตัวสำรองนะครับ ส่วนสื่อต่างประเทศนะครับ คาดการไว้นะครับ คู่นี้เนี่ยจะจบลงยังไงนะครับ ก็ ต่างประเทศนะครับ ก็คิดไว้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเอาชนะสเปอร์ในเกมได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าผลเป็นอย่างนี้เนี่ยสเปอร์นะครับจะเข้ารอบด้วยกฎ away goal นะครับ นี่เป็นการทำนายผลของคู่นี้นะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งคู่นะครับ ก็จะเป็นปอร์โต้นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ ผลจากแมตช์แรกนะครับ ก็ลิเวอร์พูลชนะปอร์โต้ สองศูนย์ นะครับ ก็ถ้าไปยิงที่อ่าที่บ้านของปอร์โต้เนี่ยก็จะทำให้ปอร์โต้เนี่ยต้องยิงถึง สี่ ลูกนะครับ ก็ดูจากเปอร์เซ็นต์นะครับ ปอร์โต้มีโอกาสชนะในบ้านนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับ ทีมเยือนนะครับ ก็ตุนไว้สองลูกเนี่ย มีโอกาสชนะถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงนี้นักเตะหลายคนในลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังฮอตนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนความพร้อมล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะใช้ชุดเดิมนะครับแต่ได้แอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับกลับมาในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับอาจจะทำให้เจมส์มิลเนอร์เนี่ยได้พักนะครับในเกมนี้นะครับแล้วก็จะได้เฮนเดอร์สันนะครับเรื่องอาการบาดเจ็บข้อเท้าบิดเนี่ยก็น่าจะหายทันในเกมนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะเอาเรื่องความสดเนี่ยเชื่อว่านะครับคล็อปอาจจะจัดเซอร์ดันชากิรี่มาเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับเพราะเซอร์ดันชากิรี่นี่ค่อนข้างที่จะฟิตสมบูรณ์นะครับไม่ได้เล่นเลยนะครับในเดือนเมษาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นตัวสำรองนะครับส่วนทางฝั่งปอร์โต้นะครับก็นักเตะหลายๆคนเนี่ยก็กลับมาฟิตสมบูรณ์เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ยากนะครับที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในแมตช์นี้นะครับโดยตัวผู้เล่นเท่าที่มีอยู่นะครับเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านปอร์โต้ก่อนนะครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นคาซิยาสนะครับคู่เซนเตอร์เป็นเปเป้กับฟิลิเป้นะครับแบ็คขวาเป็นมิลินเตานะครับและก็แบ็คซ้ายเป็นเทเลสนะครับตรงวันนี้ต้องเจอกับซาร่านะครับมีอ้วกแน่คืนนี้นะครับแล้วก็คู่กลางนะครับกลางนี่สี่คนเลยนะครับก็เป็นดาเนโลนะครับเฮกเตอร์เลล่านะครับโอตาวิโลนะครับแล้วก็ คาโลคาโลนานะครับคู่หน้านะครับสองคนเป็นมาเลกากับ โซเลสนะครับโซเลสก็ชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับคืนนี้เนี่ยคู่ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นฟันไลท์กับล็อบเลนก็ได้นะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามาติเพิ่งเล่นมานะครับอาจจะหมุนเวียนความสดให้กับผู้เล่นแบ็กซ้ายเป็นแอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับแบ็กขวาเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับส่วนกองกลางคู่นะครับคล็อปอาจจะปรับทีมนะครับอันนี้ผมพูดทำนองว่า ความคาดการณ์เฉยๆนะครับ คนที่จะลงแน่นอนนะครับมิดฟิลด์ holding ball ในฟาบินโยนะครับอาจจะเป็นวานาดุมซึ่งเมษานี่คล็อปให้พักเลยนะครับเอามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับวานาดุมแล้วก็ดึงเฟอาโรเบโตฟิมิโนนะครับมาเป็น playmaker นะครับแล้วก็จะส่งมาเน่กับชากิลี่เนี่ยมา มาเสริมเกมลุกนะครับแล้วหน้าเป้าเป็นโมเมนซาร่าที่กำลังฮอตอยู่นะครับถ้าจัดทีมลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับถ้าลิเวอร์พูลได้หนึ่งประตูเนี่ยปอร์โต้ได้ยิงถึงสี่นะครับยิงถึงสี่นี่โอ้โหมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยที่ลิเวอร์พูลจะยอมเสียประตูขนาดนั้นนะครับก็ลองลุ้นกันนะครับ ส่วนทางสื่อต่างประเทศนะครับทำนายผลไว้นะครับว่าคู่นี้นะครับปอร์โต้นะครับจะเปิดบ้านนะครับแพ้ลิเวอร์พูลนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับถ้าผลออกมาอย่างนี้เนี่ยลิเวอร์พูลได้เปรียบทุกอย่างนะครับก็จะเข้ารอบไปนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะไปเจอกับบาร์ซ่านะครับเออกระดูกชิ้นโตเลยแต่อะไรถ้าคนมันจะได้แชมป์หรือใครจะเป็นอ่าได้แชมป์เนี่ยมันต้องเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับถึงรอบนั้นแล้วไม่ต้องไปกลัวใครทั้งนั้นนะครับก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกจริงๆนะครับ วันนี้ไปไหว้ผู้อาวุโสมานะครับที่ตากครับ ก็คืนนี้ดูบอลกันอย่างสนุกนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ